สวัสดีครับ มื้อนี้คนอ้วนชวนสะแตกสิพามาเสนอเมนู เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ปลาเผาพันผักนะครับเด้อ คนอ้วนชวนสะแตกสิกินให้เบิ่งบัดนี้ครับ แป๊บหนึ่ง สวัสดีครับ มื้อนี้คนอ้วนชวนสะแตกก็สิพามากินปลาเผาพี่น้อง ปลาเผาตัวบักใหญ่เลย แล้วก็มีผัก นี่ สองถาด น้ำจิ้ม มีน้ำจิ้มหวานกับน้ำจิ้มเปรี้ยว นี่ว่าผักให้เบิ่ง มาเด้อ ผู้ใดอยู่บ่ทันกินข้าวแลง มากินนำกัน ใส่ผัก ใส่ผักอีเลิศ ผักสู่ผักใส่เข้าไปเลยพี่น้อง บ่เป็นหยังดอก กินผักหลายๆ มีประโยชน์ตั๊ว ใส่ข้าวปุ้นเข้าไป นี่ปลาบ่ทันใส่ก็สิเต็มปากแล้ว สีไม่ปลา มา นี่ นี่ปลานิล ใส่น้ำจิ้ม ลองใส่ผสมมึง จ้ะ แซ่บพี่น้อง แซ่บ ข้าวแลงเหมือนกัน พันเด็ดปลากับพ่อ ข้าวบ่ทันกิน มื้อนี้ฝนบ่ตก เก็บไข่เนี่ย เป็นไงเนาะ แถวบ้านนอก อยู่ทางบ้านนอก บ้านนาเฮาเป็นยังไงเนาะ ฝน นำไฮ่นำนา มาเด้อ กินข้าวแลงนี่กับคนอ้วนชวนสะแตกเบิ่ง สุดยอดเลยครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดติดตาม กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง เมื่อไหร่มันก็เลขใครอยู่เอาเด้อ ครับ สุดยอดพี่น้อง